สวัสดีนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกซากุระในเวลาฝนตกนะคะ <laughs> นี่นะคะ เห็นได้ไม่ชัดนะ เพราะว่าอากาศมันครึ้มนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นมองไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่วันหลังเนาะ
วันนี้แดดออกนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็มีความสุขกันใหญ่เลย
คนญี่ปุ่นเยอะมากๆค่ะ มีแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย เห็นเขามีความสุขแทน เห็นเขามีความสุขและสุขแทนจังเลยค่ะ คลิปดูดอกซากุระก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมวิดีโอนะคะ และก็ขอให้ชีวิตประสบแต่ความสำเร็จและเจอแต่สิ่งดีๆ และก็สวยงามเหมือนดอกซากุระนะคะ Thank you very much for watching. Have a great day. Bye bye.